อู้เย็นตู
แค่ลูกเดียวซักผ้าหนักได้หรอ
ด อ๋อ
ดาวนี่เจลบอลสูตรเข้มข้น ซักสะอาดกว่าสูตรน้ำสามฝาหอมสะอาดซักสะอาดกว่าสามฝาดาวนี่เจลบอล ลองเมฆตะวันสูตรใหม่รสกุ้งกรอบเต็มรสกุ้ง อร่อยเข้มข้นกว่าเดิม เอาผมแต่ผมนุ่มคือตะวันสูตรใหม่อร่อยเข้มข้นขึ้น พร้อม ดี เอช เอ เตรียมพื้นฐานร่างกายให้แข็งแรง
โอ้ย
ไม่เล่นค่ะอันนี้ไม่เล่นค่ะ
เย็น ประเทศไทย
น้องเล่นอันนี้ของน้องไป
ใครๆก็มาเถอะ อู้เย็นลิ้นลูกตา
เสียงดังจัง
แม่
อ๋อน่าเกลียดน่ากลัว
สองนะคะ
ออก เรียบร้อย
มันแม่
ไหนดูหน้าสิคะ
มันอร่อยนะแม่ที่จริงอ่ะ
ดูหน้าหน่อย
แม่แต่ยี่ดีรู้จักที่จริงมันอร่อย มันอร่อย
อืม อันนี้ค่ะน้อง น้องจ๋า น้องจ๋า
ครับ เราเราเรา
บอกหน่อยค่ะ ใช้ยังไงคะ ใช้ยังไงคะ อืมอือหือ โอ้โห เป็นไงคะ
สวย
ยิ้มให้ดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
ยิ้มยิ้มไปทำให้น้องก่อน
ทำดีสุดแล้วเนี่ย
น้องบอกพี่เร็วน้องบอกพี่ทำให้น้องหน่อยค่ะ
นี่
อาดาระวังล่วง อาดาระวังล่วง อ่านับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอามา เอาไว้ได้แล้ว
หนึ่ง สอง แปดเก้าสิบไม่ต้องไม่ต้อง
อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็ก
วขี้โกง
อ้าวนาดาขี้โกงทำไมนับหนึ่งถึงสิบแล้วว่ะ
จะดูปลา
อ่ามาลงมาพี่ดีน้องจะดูปลาแล้วค่ะ
หนูไม่ใช่รองเท้า
ไม่ต้องใส่แล้วมั้ง
เอาหนูไม่
น้องทำอะไรอ่ะ
ถ่ายตอนนี้เข้าไปใกล้ๆเหรอหรือว่าถ่ายวิดี่โอ
ไม อันนี้ถ่ายวิดีโอ อาดานะบูแล้วบู
แล้วได้ยิ้มก่อน ยิ้ม
อาดาบินเลยบิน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 
โอ้ยอาดา
อาดาสบายเกินแล้ว น้องชื่อน้องอะไรคะ
คุณหมอ
ชื่อคุณหมอคุณหมออะไรเอ่ย
คุณหมอดาดา
คุณหมอนาดาค่ะอายุเท่าไหร่ละคะ
หนึ่งขวบ
สองขวบค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
เป็นยืนของขวบอ้างชื่อชื่อไอ้ดินโจยาฮ่าฮ่า
<laughs>
จ๋า
ป้อนน้ำให้เต่าได้ไหมจ๊ะ
จ้า
ทำยังไงจ๊ะ
กินอะไรจ้า
จ๊ะ
จะไม่ได้จ้าไม่ดี
บอกพี่ดินดีๆจ้า
แม่ดูนะมันจะทะลุเข้าไปข้างในเลย
หวาย
ถ้าดีจะข้างนอก
นาดาบอกพี่ดินดีๆจ้าเข้าตาน้องหรือเปล่าพี่ดิน
ข้างในมันก็จะอันนี้เกิด เข้าตาเปล่า
พี่ดินปัดผมให้น้องหน่อยครับปัดผมข้างหน้าให้น้องหน่อยเอาผมขึ้นมา ขอบคุณค่ะก่อนนาดาพี่ดินทำให้อ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหรือยัง
ไปตับกันจ้า
เอ้า จะทำอะไรจ๊ะ
แม่ดิจะเป็นนักดับเพลิง
น้องเอาน้องไปตาหลัง
ปิ้ว
firefighter พี่ดินจะเป็น firefighter
แม่ อีกความฝันหนึ่งหรืออีกอาชีพหนึ่งคืออยากเป็นนักดับเพลิง
ให้ค่ะ